ท่านผู้ชมครับ การที่เราจะเป็นช่างซอยผมแล้วดูดี เป็นมืออาชีพนะครับผมขอแนะนำเทคนิคการเก็บกรรไกรสักสองรูปแบบนะครับ ช่างซอยผมนั้นควรมีเอกลักษณ์เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งดังที่ผมจะสาธิตให้ชมดังต่อไปนี้นะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องหัดจับกรรไกรให้ได้ดังนี้ก่อน อันดับแรกใส่ไปที่นิ้วนาง แล้วอย่าใส่เข้าไปสุดจนถึงโคนนิ้วให้ใส่ไว้เฉพาะข้อที่หนึ่งและข้อที่สองเท่านั้นเอง หลังจากนั้น ให้คุณฝึกกำกรรไกรแบบนี้ กำเสร็จแล้วแบ กำแบกำแบมือออก ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ เรามีกรรไกรดีๆแล้วเราต้องรู้จักป้องกันควรไปฝึกบนพรมนะฮะหรือบนที่นอน เสร็จแล้วเมื่อกรรไกรร่วงหล่นลงไปเนี่ยกรรไกรจะไม่เสียศูนย์และชำรุด อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราจะมั่นใจในการฝึกหัดได้เต็มที่ ไม่ต้องพะวงไม่ต้องวิตกกังวลว่ากรรไกรจะร่วงหล่นหรือไม่ จะช่วยให้การฝึกหัดของเราสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับว่า ขั้นตอนแรกควรทำอย่างไร ใส่เข้าไปที่นิ้วนางระหว่างข้อหนึ่งและข้อสองเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้ว กำกรรไกรไว้อย่างนี้แบออก กำแบออกกำแบออก ขั้นตอนต่อไปเมื่อคล่องตัวแล้วเราจะเริ่มทำการดีดกรรไกรเพื่อทำการเก็บเป็นสัญลักษณ์แบบที่หนึ่งนะครับ ประสาทสั่งงานไปที่นิ้วชี้ กับนิ้วก้อยเท่านั้น ห้ามเหวี่ยงทั้งฝ่ามือหรือแขน ไม่ใช้วิธีนี้นะครับ ประสาทสั่งงานไปที่นิ้วชี้นะครับแบมือออกแล้วกางนิ้วก้อยออกตามภาพที่ชมอยู่นี้ เสร็จแล้วประสาทสั่งงานไปที่นิ้วชี้นะครับ ดีดขึ้นครับปุ๊บ เสร็จแล้วนิ้วก้อยนะครับประสาทสั่งงานไปที่นิ้วก้อยดีดขึ้นดีดลงดีดขึ้นดีดลง เริ่มจากช้าๆขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วเมื่อเราดีดจนคล่องตัวแล้ว ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สามเราจะเริ่มทำการหดนิ้วก้อยเพื่อทำการเกี่ยว ก่อนที่จะเกี่ยวเนี่ยขอแนะนำให้ฝึกตามลำดับขั้นตอนที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ทวนใหม่อีกครั้งนะครับ สอดนิ้วเข้าไปที่นี้ นิ้วนางเสร็จแล้วก็ดิกนิ้วชี้ ขึ้นนิ้วก้อยขึ้นนิ้วชี้ขึ้นนิ้วก้อยขึ้นกระดิกจนคล่องเมื่อคล่องตัวแล้วเราก็จะทำการเก็บกรรไกร จะช่วยให้ภาพลักษณ์การเป็นช่างซอยของเราเนี่ยดูดี มีราคาทีเดียวนะครับ เมื่อเราเก็บจนคล่องตัวแล้ว ขั้นตอนต่อไป นอกจากกรรไกรแล้วเราควรมีหวีซอยที่ดีนั่นก็คือหวีจากัว วิธีการจับหวีนั้นควรจับบริเวณด้านตรงกลางก่อน แล้วหัดหมุนด้วยนิ้วนะครับหมุนขึ้นหมุนลงตามภาพที่ท่านชมอยู่นี้หมุนมีประโยชน์นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าการเล่นหวีแล้วไร้ประโยชน์ประโยชน์ที่จะได้รับคือทำไมหวีเนี่ยต้องมีสองด้านที่มีความแตกต่างเช่นด้านนี้จะมีซี่ที่ห่างมากและมีตรงนี้ห่างเป็นพิเศษคล้ายๆกับเป็นขอเกี่ยว จุดนี้นะครับเอาไว้แบ่งผมเอาไว้สางผมในกรณีที่เราจะซอยผมที่ผ่านการทำสีผ่านการดัดมาแล้วหวียากเราต้องเริ่มหวีนำด้วยหวีที่มีขนาดซี่ห่างก่อน เมื่อเราหวีนำหรือแบ่งผมเสร็จแล้วพร้อมที่จะทำการตัดครั้งสุดท้ายเรากลับหวีมาเป็นด้านที่ถี่นะครับบางรุ่นจะถี่มากกว่านี้อีกสำหรับหวีจากัว จะมีประโยชน์ช่วยให้การหวีผมเรียบตึงตัดซอยผมได้แม่นยำแน่นอนเสร็จแล้วเมื่อพร้อมตัดเราก็หัดเลื่อนหวีมาจับตรงบริเวณด้านปลายของหวีเห็นครับนี่คือเทคนิคการจับหวีและกรรไกรเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของช่างซอยแบบมืออาชีพ ผมจะขอแนะนำการจับกรรไกรวิธีที่สองนั่นก็คือการควงกรรไกรที่พิเศษกว่าแบบที่หนึ่งนะครับอันดับแรกใช้วิธีการทิ้งกรรไกรลงไปก่อน เสร็จแล้วนะครับเหวี่ยงขึ้นมา เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบนี้นะครับจนคล่องตัวเมื่อคล่องตัวแล้วเราจะฝึกขั้นตอนต่อไปคือการหมุน หมุนให้ได้จังหวะว่าจะเอากี่รอบนะครับเรามาดูนะครับหมุนปุ๊บและให้ขึ้นให้ได้จังหวะนะครับ หมุนแล้วให้ได้จังหวะของการขึ้นมารองรับ นี่ผมใช้มือซ้ายนะครับ ถ้าฝึกบ่อยๆผมก็จะมีความคล่องตัวมากกว่านี้ การเป็นช่างนั้นถ้าเราทำได้พิเศษกว่าคนอื่นเราก็จะได้เปรียบ มีความแตกต่างจากช่างทั่วไปนะต่อไปนี้เรามาดูมือขวาซึ่งเป็นมือที่ผมถนัด จะสังเกตได้เลยว่าความแตกต่างนั้นจะมีความคล่องตัวได้มากกว่าเวลาตัดไปเนี่ยนะเทคนิคนี้เนี่ย ตวัดกรรไกรเนี่ยจะสวยมากนะเขาเรียกว่าตวัด ตีชิ่งเนี่ยจะสวยมากตัดไปนะครับ อย่าไปควงหลายรอบมากจะเสียเวลาตัดทิ้งตัดทิ้งนะฮะ แล้วก็เอาขึ้นมาตัดนะครับ หรือจะตัดแบบซิกแซกนะครับหมุนปุ๊บขึ้นมาแล้วใส่นิ้วไปสับซิกแซกตัดเสร็จปุ๊บนะฮะเก็บหวีปุ๊บพร้อมตัดช่อต่อไป นะฮะเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของการเป็นช่าง อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับสังเกตนิ้วมือที่จะควบคุมกรรไกรในการตัด นิ้วทุกนิ้วจะงอเข้าหากันแบบนี้ทั้งหมด เสร็จแล้วนะครับเวลาตัดผมเราจะใช้เฉพาะนิ้วโป้งเท่านั้นนะครับในการ control หรือว่าบังคับกรรไกรตัด นะฮะสังเกตนะครับ จะใช้นิ้วโป้งเท่านั้นนะฮะ จะทำให้การตวัดกรรไกรได้เกิดความคล่องตัวได้เร็วมากเลยสังเกตนะฮะจะเร็วมากเลยนะครับ หรือเราจะใช้การตัดแบบ stroke cut เราก็จะได้ความคล่องตัวมาก